ก็ห่างหายไปมานานนะครับสำหรับกิจกรรมใหญ่ๆหลังจากกิจปีใหม่ไปแล้วนะครับก็มีกิจกรรมที่เรียกได้ว่าแต่หลายคนต่างเฝ้ารอคอยนะครับคือกิจกรรมตรุษจีนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคร่าวๆแล้วกิจกรรมตรุษจีนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะมีกิจอะไรประมาณไหนกันบ้างแล้วเราเนี่ยจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้สำหรับสุ่มอะไรยังไงเก็บแบ่งไว้ยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไปดูอีกกันนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาณเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับก็ไม่ว่าเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของกิจกรรมตรุษจีนนะครับโดยกิจกรรมตรุษจีนนี้นะครับจะไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะถึงวันตรุษจีนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรเสริมเข้ามาแทรกหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงกิจกรรมตรุษจีนก่อนเผื่อว่ามันจะเข้าก่อนเวลาแล้วมันจะมีช่วงเวลาทำกิจกรรมเราจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมเรี่ยวเตรียมแรงสำหรับการเล่นกิจกรรมนะครับโดยกิจกรรมตรุษจีนนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยเป็นกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดของเกมนี้นะเพราะว่าเกมเราเนี่ยเป็นเกมจีนนะครับตรุษจีนคือปีใหม่ของเขานั่นเองดังนั้นกิจกรรมในรอบที่เป็นของปีใหม่ตรุษจีนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ หวือหวานะครับโดยเฉพาะเซิร์ฟเวอร์จีนเราได้เห็นแผนไปแล้วใครยังไม่ดูคลิปที่เราไปดูส่อง spoil กิจกรรมตรุษจีนรวมถึงแผนการเล่นของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนที่มีการปรับเปลี่ยนระบบอะไรบ้างเราไปดู live stream นั้นได้นะสนุกมากเลยครับโหเพราะว่าเขาแจก skin ปลูกกระบี่โคตรว้าวนะครับแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเราเนี่ยจะมีกิจกรรมตรุษจีนของปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเขาจะแจกเป็น skin ทางด้านของมู่ไป๋นะครับ มู่ไป๋ร่างตรุษจีนคือร่างนี้นะครับ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมไอตัวเนี้ยมาให้เราแลกเหมือนกันแต่ว่าจำจำไม่ได้ว่าใช้ใช้ตั๋วอะไรเกี่ยวกับเหรียญสักอย่างเนี่ยแลกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ในปีที่แล้วนะเป็นหนึ่งใน skin ที่สวยงามมากนะครับกิจตรุษจีนเขาทำ skin ออกมาดีเสมอๆเลยนะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยที่เป็นทางด้านของตัว
我将是你最锋利的刀刃。
skin แจกฟรีนะครับที่เป็น skin เนี่ยจะเป็นน้องเสี่ยวอู่ร่างนี้ครับ นี่น้องเสี่ยวอู่ร่างนี้นะครับจะเป็นร่างที่แจกฟรีนะครับโดยทันตอบคำถามนะครับ
我还想和大家度过下一个冬天。
คำถามเนี่ยเหมือนจะตอบประมาณสักสามหรือสี่วันนี่แหละจารย์เคยทำ stream ตอบคำถามอยู่นะครับคำถามง่ายมากๆนะอย่างเช่นเสี่ยวอู่เนี่ยกินดอกไม้อะไรเข้าไปนะครับดอกฤดีอาวรดอกคะน้าดอกเห็ดอะไรสักอย่างเนี่ยครับคำถามง่ายมากๆถ้าใครดูอนิเมะนะครับคำถามแบบง่ายๆแถมอีกอย่างเนี่ยตอบผิดก็ไม่เป็นไรครับตอบจนกว่าจะถูกนั่นแหละนะครับก็ไล่ตอบคำถามประมาณ สามสี่ วันเราก็จะได้รับ skin เสี่ยวอู่ฟรีนะครับถ้าจารย์จำไม่ผิดนะ
大家围在一起热闹热闹，就不怕冷了。
skin ร่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็น skin ฟรีที่ได้ง่ายกว่ามู่ไป๋เพราะว่ามู่ไป๋เนี่ยเราต้องทำ quest ไม่เติมเงินเลยเนี่ยใช้เวลาประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ วันอ่ะก็จะได้ skin มู่ไป๋นะครับถ้าแบบไม่ได้เติมเงินสะสมเลยนะครับก็เล่นฟรีนะครับจน skin เนี้ยได้ง่ายนะเป็น skin เสี่ยวอู่นะครับ
冬天来了，
เราจะได้เอามาเตะปากไอ้พวกแบบ
春天也
ฮือละฮือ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 เรานะครับโอเค
大家围在一起热闹热闹，就不怕冷了。
ก็จะมาวันนี้สำหรับตัวทางด้านของ skin นะครับนอกเหนือจากตัวในรูปแบบที่มาใน skin ฟรีแล้วเนี่ยจะมีกิจกรรมเสริมๆอื่นๆอีกบ้างเดี๋ยวจารย์เอาเขาเรียกว่าการรีวิวของปีที่แล้วของไต้หวันนะครับอันนี้จารย์บอกไว้ก่อนนะครับขออนุญาตแนะแนวนิดนึงไว้ก่อนว่าอาจจะไม่เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จารย์คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะคิดในใจไว้นะครับเพราะว่าน่าจะเหมือนกันทันลอกมาแล้วแหละแต่ว่าเรื่องของรางวัลอาจจะไม่เหมือนกันทุกเซิร์ฟเช่นเซิร์ฟไหนเปิดใหม่ๆของรางวัลที่เป็นแหวนแสนปีอาจจะไม่มีเซิร์ฟเปิดนานๆแล้วก็จะมีของรางวัลที่เหมือนกับเซิร์ฟนอกปกตินะครับเซิร์ฟใหม่ๆเขาก็จะประมาณว่าไม่ให้ของรางวัลอ่ะโดดเกินไปเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะเกิดความห่างของตัวเลเวลและตัวของของเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนที่เป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เป็นของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็จะมีหนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบนะครับอ๋อวันที่แล้วมันจัดประมาณสองวันนะครับโอเคหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงสอง ยี่สิบนะครับโอ้โหจัดค่อนข้างนานนะอาจารย์คิดว่าอาจจะมีแผนๆเข้าไวเหมือนกันแปลว่าเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนเนี่ยอาจจะได้เล่นกิจกรรมนี้นานหน่อยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสะสมการ์ดเหมือนรอบที่แล้วเลยเหมือนปีที่แล้วเลยครับสะสมการ์ดนะครับใครไม่มีการ์ดไหนก็ไปแลกกับเพื่อนที่เป็นต่างเซิร์ฟเวอร์เพื่อนในเซิร์ฟเวอร์กันได้นะครับอันนี้ก็เป็น community ถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆมีคนที่เล่นในเซิร์ฟนั้นเยอะก็จะเป็นผลดีหน่อยเพราะว่าแลกเปลี่ยนการ์ดเพื่อรับของรางวัลนะครับของรางวัลเนี่ยต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับนะ เริ่มด้วยกิจกรรมแรกอย่างที่บอกไปครับกิจกรรมนี้เราก็สะสมการ์ดแลกของรางวัลก็จะมีทั้งไส้กรอกทั้งเพชรหกหกหกนะครับมีเศษตัวละครสามสิบนะมีหัวใจมีอะไรต่างๆถือว่าเป็นของฟรีที่สามารถจับต้องได้นะครับอันนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะบางทีบางคนเล่นเนี่ยไม่ต้องแลกการ์ดกับใครก็ได้ของครบอะแต่ว่าจำจำไว้เลยว่ามันมันเป็นเหมือนระบบล็อกครับที่ว่าคุณจะต้องขาดการ์ดใบใดใบหนึ่งหรือสองใบเสมอๆในกองกองนั้นเพื่อให้คุณเนี่ยได้เล่น community แต่ว่ามันมีโอกาสออกไหมมันมีแต่ว่าโอกาสมันน้อยเหมือนมันว่าล็อกแล้วว่า ไอ ดี มึงเนี่ยขาดการ์ดสีทองใบนี้แน่นอน ไอ ดี คุณขาดการ์ดสีแดงใบนี้แน่นอนมันจะเป็นแบบนั้นเสมอๆในทุกๆกิจครับนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยต้องเล่น community ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนการ์ดกันนะครับในกิจกรรมแรกนะครับก็จะมีของรางวัลอย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ ก็จะมีเป็นอ่าตั๋วสิบใบนะครับถ้ามีทั้งหมดประมาณ หกมั้ง หกเจ็ดอันมั้ง นะครับอันนึงก็เปิดประมาณ สองสาม วันนะครับก็เกือบเกือบเดือนแหละกิจกรรมนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเกือบเกือบเดือนเลยเป็นกิจกรรมที่ ไปปั่นไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมดีๆนะดูวันดีๆนะครับเพราะว่าแต่ละกองเนี่ยมันมีวันจำกัดประมาณ สามสี่ วันอะไรเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยไม่ดูแล้วแบบโอ๊ยลืมแลกลืมแลกลืมไปทำนู่นทำนี่ลืมเลยกลับมาอีกทีอดแลกแล้วนะครับอันนี้ต้องระวังกันไว้ด้วย กิจกรรมที่สองนะครับเออเดี๋ยวกิจกรรมแรกนี้จันลืมบอกไว้ว่ามันทำจาก quest ประจำวันนะครับเห็นปะทำจาก quest ประจำวันนะครับก็สามารถมาแลกกันได้อันนี้ก็ทำ quest ก็ได้รับนะครับกิจกรรมที่สองก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยต่างชอบกันแน่นอนชื่นชอบแน่นอนนะครับนั่นคือกิจกรรมของกระปุกออมสินอันนี้เนี่ยจานสตาร์ทที่มาที่ เจ็ดพัน แล้วนะทั้งทันที่เหลือเวลากิจกรรมอีกเจ็ดวันอะ เจ็ดพัน แล้วนะได้ เจ็ดพัน แล้วเหลือเวลากิจกรรมอีกตั้งเจ็ดวันนะครับอันนี้จานจำไม่ได้ว่าเขาเนี่ยจำกัดยศเหมือนไทยหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะมีการแบ่งแหละเพราะว่าน่าจะไม่เท่ากันหรอกแต่จานจำได้ว่ามันมันมันก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเราเนี่ยก็ทำการทำ quest ประจำวันเพื่อสะสมเหรียญนะครับทำ quest ประจำวันไม่ว่าจะเป็นสุ่มรายวันสองครั้ง ตีกระดูกนะครับ ตีถ้ำทำ quest ประจำวันต่างๆนะครับ เราก็จะมาสะสมเพชร อันนี้เนี่ยจะเหลือตั้งเจ็ดวันจันได้ เจ็ดพัน ละ ถ้าจันจำไม่ผิดไอ้กิจรอบนี้จันได้ประมาณหมื่นกว่าๆครับเนี่ย มันก็จะมีกิจเนี่ยครับเห็นปะสะสมเหรียญไปได้เรื่อยๆครับ มันได้เยอะมากๆนะ แล้วก็มีการทำ quest หลักเห็นปะ อย่างต่ำๆที่จันดูเนี่ย เกือบเกือบหมื่นแล้วอะจันคิดว่าจันได้ประมาณประมาณหมื่นสามถ้าจำไม่ผิดประมาณหมื่นสามประมาณนี้แหละนะครับ เราการทำ quest เห็นปะเราก็ได้ทำ quest ต่างๆเลยนะครับ ก็ง่ายๆของฟรีๆแบบนี้นะครับ มีให้เราจับจองอย่างแน่นอน อันไหนยังไม่ทำ quest เราก็ไปไล่ทำ quest ต่างๆนะครับ เราก็จะได้ทางหน้าของของรางวัลมาเห็นปะ ทำ quest สะสมการ์ดนะครับ มันให้ทำทำอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้นครับ แค่นั้นเองทำ quest ประจำวันอะเอาง่ายๆเล่น auto เอาก็ได้ครับ แล้วเราก็จะได้มาเนี่ยสะสมการ์ดไปด้วยนะครับ กระปุกออมสินไปด้วยหนึ่งวันเนี่ยมันทำได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแต้มนะครับจะจำไม่ได้ว่าวันหนึ่งมันเท่าไหร่ขั้นขั้นละยี่สิบก็ตกวันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเพชรนี่แหละวันหนึ่งนะที่ได้หนึ่งร้อยหกสิบเพชรไม่รวมกับการสะสมโดยรวมนะ ซ้ายมือคือสะสมโดยรวมนะครับ ขวามือคือวันละวันละหนึ่งร้อยหกสิบแออ่า achievement ที่เราจะต้องทำ quest ประจำวันนะครับ ก็เอาง่ายๆหน่อยก็ซื้อไส้กรอกทำ quest ประจำวันต่างๆ ทั่วไปมันก็ได้ละ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรสำหรับตรุษจีนปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จะเปิดทางหน้าของคูณสองฟรีตลอดทั้งเกือบเกือบครึ่งเดือนนะครับ คือเหมือนเปิดบัตรคูณสองครับ ถ้าใครมีกิลคูณสองอีกก็กลายเป็นคูณสาม ใครมีเปิดบัตรส่วนตัวอีกก็กลายเป็นคูณสี่นะครับ เรียกว่าเป็นวันที่กอบโกยเลยอะตอนนี้จานเก็บไส้กรอกกับเก็บพวกกล่องเอาไว้นะ เดี๋ยวรอกิจตรุษจีนเข้าจานจะโถมเลย หากระดูกมาตีนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระดูกจานค่อนข้างน้อย เดี๋ยวหาจากกิจนี้นี่แหละ คุ้มสุดแล้วนะครับ เปิดให้เราเนี่ยสามารถใช้ได้วันละ หนึ่งพัน ไส้กรอกเหมือนเดิมนะครับ มีข้อจำกัดคือหนึ่งวันวันละ หนึ่งพัน ไส้กรอก ถ้าจำไม่ผิดก็สำหรับ ให้เรา ใช้เป็นเงื่อนไขในการหาแหวนนะครับ หาแหวนห้าหมื่นปีก็ได้คูณสองนะครับ หาแหวนตีกระดูกอะไรต่างๆ แล้วแต่เราเลือกได้เลย เป็นกิจนี้นะครับ แล้วก็ skin นี้อย่างที่บอกไปเป็น skin ฟรี โดยเราเนี่ยต้องไล่ตอบคำถามนะครับ เห็นปะไล่ตอบคำถามแล้วของรางวัลได้งงได้เงินต่างๆครับ ตอบจนครบเนี่ย ไล่ตอบคำถามจนครบครับคำถามง่ายๆครับ เราก็ได้ของรางวัลมาตีกะโหลกเก้านี่ ตีโหลเก้าเพื่อจุดเป็นประทัดนะครับ เป็นประทัดนะทำ quest อันเนี้ยเราจะได้จุดประทัดนะครับ ประทัดนี่ของดีของรางวัลใหญ่ที่เราจะต้องตามหาอย่างแน่นอน อันนี้เป็นคำถามถกเถียงแน่นอน เราได้ประทัดมาครับ โดยประทัดเนี่ยเราสามารถจุดได้ในเวลาที่จำกัดนะครับ ไม่สามารถจุดได้ตลอดนะครับ ต้องดูวันเวลาของเขาที่เขากำหนดไว้ให้จุดนะครับ เราก็จะสามารถจุดประทัดเหล่านั้นได้นะครับ อันนี้ก็ สะสมของรางวัลกันไป แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ได้จากประทัดครับ หลายๆคนก็น่าจะเฝ้ามองหานะครับ นั่นคือแหวนต้นไม้ แหวนต้นไม้นี้นะครับ ได้จากการซื้อกล่องรายวันนะครับ โดยแต่ละวันเนี่ยมันจะมีให้ซื้อจำกัดในเป็นกล่องธรรมดานะครับ กล่องเพชรนะครับ กล่องธรรมดาเนี่ยราคา แปดสิบแปด เพชร เห็นปะ ซื้อได้วันละห้ากล่องเท่านั้นนะครับ กล่องธรรมดาเนี่ยซื้อได้แปดสิบแปดเพชรวันละห้ากล่องนะครับแหวนต้นไม้การันตีที่สิบสองครั้งนะครับสิบสองกล่องการันตีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าดวงดีก็ออกก่อนแต่ว่ามันมีการันตีที่หนึ่งนะครับโดยภายในเนี่ยก็จะมีแหวนที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต่างเฝ้ามองหาแหวนที่ทำให้สายควบคุมสามารถสร้าง damage ได้เทียบเท่ากับสายค้อนสายปีก แหวนควบคุมต้นไม้นะครับลองคำนวณเพชรกันดีๆนะว่าเราได้จากกระปุกเราคิดว่าได้กระปุกสักประมาณ หมื่นสองพัน ก็ได้ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน นะครับคิดไว้นะส่วนที่เหลือเนี้ยต้องสะสมดองกันเอาไว้นะครับ อันนี้เราก็จะเป็นแหวนต้นไม้ที่สะสม stack damage cooldown หก turn นะครับโดยการใช้ทักษะเมียนที่หนึ่งจะเป็นการสะสม damage โดยรวมเอาไว้ตัวที่ใช้สำหรับแหวนวงนี้ก็จะมีนารีสมุทรแล้วก็ปีปิตง เอส พี นะครับเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็น meta นี้คงเป็นนารีสมุทรไม่ก็เป็นผีเสื้อปีศาจไปเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับแหวนต้นไม้นะครับโดยในกล่องแรกนี้นะครับอย่างที่เห็นว่ามันราคาแปดสิบแปดเพชรนะครับ แล้วก็มันจะมี buff ในการตีบอสแล้วก็ได้กล่องจุดพลุมาทั้งหมดห้ากล่องนะครับเห็นปะกล่องจุดพลุนี้ก็นับไปเลยครับคุณต้องซื้อประมาณ สองถึงสาม วันครับแล้วก็จะมีกล่องใหญ่สุดคือกล่องแปดแปดแปดเพชรครับ กล่องแปดแปดแปดเพชรนี้นะครับก็จะได้ทั้งหมดสามกล่องเป็นกล่องรุ้งนะครับโดยการันตีอันนี้เนี่ยถ้าจารย์จำไม่ผิดเหมือนมันจะการันตีอยู่ที่ สิบห้าหรือไงเนี่ยครับ มันจะการันตีสูง ต่ำกว่าหรือสูงกว่านี่แหละนะครับคำนวณกันคร่าวๆจนว่ารอบนี้เนี่ยเพชรน่าจะสะพัดคนละประมาณ หมื่นสองหมื่น เนี่ยไม่ได้เก็บไปไหนหรอกครับจารย์ว่าหมดกับแหวนนี้แหละ เพราะว่ามันหายากมากๆนะครับแหวนต้นไม้แล้วก็ไปแลกจากกิจอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะครับ อ่าโอเคครับอ่ามันการันตีแหวนนะครับอยู่ที่สิบสองเท่าเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีแหวนคู่อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ ในกล่องนี้เห็นปะมันจะมีแหวนจิตถังเฉินครับจิตถังเฉินการันตีอยู่ที่สิบห้านะครับแหวนเนี่ยจะการันตีเท่าเดิมอยู่ที่ประมาณสิบสองนะครับสิบสองเท่าเดิม แล้วก็ซื้อในจานแนะนำว่าซื้อกล่องลุงน่าจะคุ้มกว่านะครับอันเนี้ยแล้วก็จะมีกล่องแดงนะครับกล่องแดงก็จะการันตีอยู่ที่สิบสองเท่ากันแหวนต้นไม้การันตีสิบสองจะซื้อกล่องไหนก็การันตีเท่ากันนะครับ ก็ลองคำนวณกันดูนะครับอันนี้เนี่ยกล่องละ อ่า แปดแปดแปดนะครับข้างบนเนี่ยสามหกหกนะก็ลองคำนวณกันดูว่าคุณต้องใช้ประมาณไหนอะไรประมาณไหนนะครับ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนี่ยอาจารย์จุดพลุยังไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาครับเนี่ยนับ cooldown อยู่เจ็ดชั่วโมงถึงจะจุดพลุได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถมาเปิดกล่อง เพื่อลุ้นได้ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดอาจารย์เปิดรอบนี้อาจารย์ไม่ออกเลยนะโอ้โหของไม่อย่างเกลือ กิจจุดจีนของไม่อย่างเกลือแต่ว่าจุดพลุมันน่าจะช่วยให้หาของเพิ่มได้อีก ฮึบโอ้โหดิ แหวนไม่ออกสักวงหรือว่าจิตไม่ออกสักวงเลยครับเมื่อกี้ใช้เพชรค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้ไม่รวมกับเติมเงินนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่รวมกับที่เราจะต้องเติมเงินเราก็จะมี quest อันนี้จะไม่แน่ใจว่ามันมันจะเข้าไหมนะเพราะว่ามันเป็น quest ประจำเซิร์ฟนะครับก็คือตีศูนย์เทพสมุทรมันพอดีที่มันเข้าเซิร์ฟเวอร์จานพอดีมันเกิดเลยแบบมีของรางวัลคูณสองคูณสามเลยครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจตรุษจีนนะหลักๆแล้วเนี่ยแหวนต้นไม้แหละที่ทุกคนต้องการตามหาแล้วก็เป็น skin ที่ได้ฟรี อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมครับกิจกรรมที่เราได้รับจิตถังเฉินแล้วก็จะเป็น ตั๋วเป็นไม่ใช่ตั๋วดิเป็นกล่องแล้วก็เป็นหินนะครับเป็นกิจกรรมเซิร์ฟนะครับ ก็จะประมาณนี้หลักๆแล้วก็จารย์คิดว่า ไอ้กล่องเนี้ยไม่น่าไปได้ใช้ไหนหรอกจารย์คิดว่าน่าจะหมดกับกิจตรุษจีนกันหมดแหละนะครับคิดว่าคงไม่ได้เก็บสะสมออกไปหรอกจริงๆนะเหมือนต้นไม้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ย คำนวณดูแลตัวเองเนี่ยไม่ไหวครับผมคิดว่าผมไปเอาตัวก็ได้เพชรเหล่านี้เนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นตั๋วได้เยอะนะ ตั๋วสิบใบราคาหกร้อยเก้าสิบนะครับก็ได้หนึ่งร้อยใบละ เจ็ดพัน เพชรได้หนึ่งร้อยใบแหละอาจจะเก็บไว้ในส่วนนั้นก็ได้คำนวณกันดีๆนะครับว่าตัวเองจะได้ถึงไหนอาจารย์คิดว่าว่าในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะเอาให้ได้แสนปีนะครับแสนปีเนี่ยก็ จะใช้ทั้งหมดสิบวงไม่ใช่สิใช้ทั้งหมดหกวงหกวงได้แสนปีครับหกวงเท่ากับว่าคูณกับการันตีสิบสองนะครับอาจารย์ต้องเปิดทั้งหมดเจ็ดสิบสองครั้ง เจ็ดสิบสองครั้งกิจกรรมตีคร่าวๆห้าวันนะครับก็ โอ้โห หลักหมื่นเลยมั้งเนี่ยถ้าการันตีหมดนะแต่อาจารย์ขอร้องนะอย่าการันตีกูเยอะเลย <laughs> นะครับไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในกิจกรรมจริงที่จะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับส่วนกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์นอกที่เป็นกิจกรรมตรุษจีนเดี๋ยวอาจารย์ก็ทำรีวิวเช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้เรามาลองวางแผนคร่าวๆกันก่อนเก็บพงเก็บเพชรอะไรนะตอนนี้นะครับระวังอย่าไปหลงระเริงกับพวกหอ โอ อาร์ ที่มันเอามาเพื่อผ่านเพชรเราก่อนนะครับมันรู้ว่ากิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมหลักมันก็เลยจะต้องมีอะไรแบบดึงดูดให้เราสุ่มนะครับมีตู้เดียวที่จะสยบจารย์ได้คือแหวนคู่หกปีกขาหกปีกที่เป็นฟิวชั่นจะดูดเพชรจารย์ได้แต่ขอร้องว่าอย่าเพิ่งมาขอกิจตรุษจีนผ่านไปก่อนนะครับกิจตรุษจีนคงประมาณต้นต้นเดือนหน้าได้สัมผัสกันแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงานคร่าวๆสำหรับกิจกรรมตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะมีครบถ้วนเหมือนเซิร์ฟเวอร์นอกมากน้อยแค่ไหนแต่เคียนคิดว่าเซิร์ฟเวอร์จานที่เปิดนานเนี่ยน่าจะมีครบและของรางวัลน่าจะเหมือนเหมือนกันแหละนะครับใครที่ของรางวัลไม่ได้เหมือนกันก็น่าจะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆหน่อยก็ไม่ต้องน้อยใจไปเนาะยังไงก็มาลุ้นกระปุกเพชรกันละกันนะครับมาเคาะกระปุกเพชรน่าจะได้เหยียบเหยียบหมื่นแหละจารย์คิดไว้นะครับรวมกับที่จารย์มีประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ตอนนี้สองหมื่นกว่าจารย์คิดว่าแหวนแสนปีจารย์ว่าจะน่าจะได้นะแหวนต้นไม้อะอืมแต่ว่าต้องเก็บเอาไว้สำหรับตู้อื่นๆเช่นเดียวกันนะครับใช้หมดเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าสุขิตได้ต้องคำนวณดีๆนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้สำหรับการวางแผนของเรานะครับใครชอบใจอะไรยังไงอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหวังว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์นอกเป๊ะๆให้เราเนี่ยได้มารุนได้มาเล่นกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีคำถามอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนะจ๊ะฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ